หรือว่า
ลมหัวหมุน
นานี้
จริง
ยอด
ลมหัวหมุน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันหมุนเฮ้ยเฮ้ย
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ลบลบลบ
สวัสดีทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้นะเราก็จะเดินทางไปตกปลาเหมือนเดิมนะครับ ไปหาเช้ากินค่ำเหมือนเดิมนะ วันนี้จะไปหมายธรรมชาตินะครับ เป็น หมายแก่งเลิงจานมหาสารคามของเราเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ จะได้ปลาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะไม่ได้ไปนานแล้วนะครับ แล้วก็ ยังไม่รู้ว่าใช้เหยื่ออะไรด้วยเอ้าเดี๋ยวเราลองไปกันดูครับว่าจะหมานหรือเปล่าวันนี้เดินทางกันไปเรื่อยๆครับลุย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 จะได้หมายยังไงไปดูกันครับผม ร้อยฮะตอนนี้เราได้หมายแล้วนะ ว่าจะลงตรงนี้แหละ โอ้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โน่นนะ รถเราจอดอยู่โน่นนะ เหมาะอยู่แล้วมั้งตรงนี้ มันเขากลาง ดางนะ เราก็ตีเยื้องไปทางซ้ายหน่อยแล้วกันเนาะ อ่ะลองดูครับไป เซตอุปกรณ์หน่อยครับผมลุย ลงไปแล้วหนึ่งคันครับทุกคน โคตรร้อน วันเนี้ย <laughs> โอ้ โอ้ย อยู่พัดลมเนี่ยดีนะเอาพัดลมตัวใหญ่มาวันเนี้ย ร้อนจัด ระหว่างนี้ก็เอา เหยื่อลงแล้วรอปลากันไปครับเดี๋ยวผมเซตเบ็ดอีกคันหนึ่งแล้วก็จะเอาลงอีกคันหนึ่งครับผม ไป ลุยกันดีกว่าโอ้เหยื่อโคตรหอมอ่ะ เหยื่อหมักไหม เหยื่อแบบหมักไว้นานแล้วนะ สุดยอดเลยว่ะ เอ้าหวังว่าวันนี้จะหมานนะครับลุยกันต่อไป ดูฮะ เด็กอยากจะพิสูจน์นะครับว่ามันลึกหรือเปล่านะ <laughs>
เดินลงไปแล้วหายลงนี่เลย
เฮ้ยอย่าหายดิ
มันเหมือนจะตื่นลอย
เย็นไหม
เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบเลยเหรอ ยอดอะ โคตรร้อนนะทุกคน ร้อนมากวันเนี้ย ตอนนี้ก็มีพี่เขามาลงด้วยนะครับนี่ ตกด้วยกันเนาะหมายธรรมชาติครับวันนี้ เดี๋ยวรอดูกันเนาะว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้แบบว่า ดูจากสภาพแล้วคือมันร้อนอ่ะแล้วก็ มีดางนะเขามา จับปลาดักปลาไว้นะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ พอได้หรือเปล่าต้องรอดูกัน แต่เมื่อกี้เริ่มมีอาการแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นอาการของปลาหรือว่าแมงปอมาเกาะตรงปลายเบ็ดนะเมื่อกี้ แต่ว่าเปิดหน้ารอกไว้แล้วครับให้มันแบบกินแล้วให้มันลากไปเลย นะ โอเค รอกันต่อไปครับร้อนจัด
ไปกันต่อ
ตอนนี้เวลา5 โมงครับ เนี่ย5 โมงเช้านะ โอ้สุดยอดเลยว่ะตอนบ่ายไม่อยากจะคิดเลย แต่ตอนบ่ายแดดก็จะไปอยู่ข้างหลังเรานะครับ เราก็จะมีร่มเพิ่มขึ้นนะ แต่ความร้อนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นไงเนาะ <sighs> ร้อนต่อไปครับเนี่ย ตอนนี้ผ่านไป30 นาทีแล้วทุกคน โคตรร้อนอะ ดูองศาก่อน นี่นะ เห็นไหม ไม่เห็น34 องศาตอนเนี้ยโคตรร้อน35แล้วเนี่ย
ดีนะที่ยังเลข3อยู่ถ้าขึ้นเลข4แล้ว
ฝนจะตกไหมวะ โอกาสฝนตก 9%
อื้อหือถ้ามันตกได้นะ
17% วันนี้ ตกเถอะ ถ้าตกเนี่ยเดี๋ยววิ่งเลยวิ่งลงน้ำไม่เอาแล้วปลาไม่เอาอะไรแล้ว
ไม้แตก
<laughs> วิ่งไงเล่นน้ำเลยถ้าฝนตกอ่ะร้อนเกินวันนี้ เนาะ รอกันต่อไปครับผม
ต่อ
ว่าจะไม่ทำกับข้าวแต่ว่าเริ่มหิวแล้วว่ะ
เอา
ถ้าไม่ไหวก็สั่งแก๊บถ้าไม่สั่งแก๊บก็ต้มมาม่าแล้วกันง่ายๆ นะจะได้เข้าคอนเซปต์หาเช้ากินค่ำนะไม่อยากกินอะไรที่มันแบบว่า ว่าไง ต้องสั่งมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าแบบจะไม่ตรงตามคอนเซปต์หาเช้ากินค่ำนะครับ <sighs> เนาะ รอต่อไป ปลาก็เงียบเลยตอนนี้ เดี๋ยวสักแบบเที่ยงถ้ายังไม่กินเดี๋ยวเอาเหยื่อขึ้นมานะครับผม รอกันต่อไปครับ
ไปกันต่อ
ให้ต่อเยอะ
โอ้ยมาแล้ว
ตัวเล็กแน่เลยอ่ะ
เกือบไม่ทันเมื่อกี้
ตัวเล็กแน่เลยอ่ะ
โอ้ อย่างน้อยก็ได้
โอ้โห
อุ้ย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 เฮ้ยตะกร้อแตกบ่ โอ้ย
<laughs>
ฝ่ามือไหมนี่
แล้วติดอะไรเนี่ยติดตาด้วย
โอ้โห
<laughs> เอากล้องนี้เลยกล้องไว้แค่ไหน
อย่าขยับเยอะนะ
<laughs> โอเคพอละ แกนี่ <laughs> โอ้ ตัวแรกของวันครับเอา ได้แล้วหนึ่งตัว รอกันอีกยาวๆครับทีนี้เดี๋ยวจะขอตัวจัดการตัวนี้ก่อนเด้อสุดยอดปลากระมังแหละใช่ไหม
ปลากะมัง
ส่วน ปลากระมัง โอ้ย ไปข้าวกระชัง ได้มาละหนึ่งตัวนะ โอ้ ไป ลุยกันต่อครับผม ลมพอเพียงดูลมหัวหมุน
ว้าว
ลมหัวหมุน
นานี่
จริง
ยอด
ลมหัวหมุน
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
มันจะยกรถขึ้น
เออ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันหมุนเฮ้ยเฮ้ย
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ลบลบลบ ลบ
งานมาแล้ว ลมหัวหมุนมาแล้วเพียง
เอาเดี๋ยว ยอด ไปอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะ ไปแล้วโอ้ลงแม่น้ำหมดเลย
โอ้สุดยอด เท่ เยอะมาก
สะพาน นี่ฮะอีกตัวหนึ่งครับ ตัวเล็กๆ <laughs> โอเค สองตัวแล้วสองตัวแล้ว ตอนนี้เราก็ย้ายรถเข้าร่มมาแล้วนะครับ <laughs> ไม่ไหวอ่ะตอนแรกอยู่ตรงนู้นน่ะ โอ้มันร้อนเกินก็เลยย้ายเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่ชิลเลยทีนี้ แล้วก็ตีเบ็ดมาใกล้ๆแถวๆนี้นะ ตอนนี้ก็ได้ปลาเรื่อยๆอยู่นะครับผมแต่ว่าก็ยังแบบว่าไม่ได้ตัวใหญ่นะได้ตัวเล็กๆนะ 3-4 ตัวนะครับตอนนี้นะ ก็นั่นแหละเรื่อยๆครับเดี๋ยวเอากลับไปปิ้งแล้วกันเนาะเย็นนี้เมนูง่ายๆนะครับผม ชิล โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็รอไปเรื่อยๆครับรอลุ้นนะได้ปลาเล็กๆก็ ตัวเล็กก็เอานะครับตอนนี้นะ หาเช้ากินค่ำเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3แล้วนะฮะนี่ ก็รอเรื่อยๆครับผมตอนนี้นะ ได้เข้าร่มมาแล้วก็เย็นขึ้นมาหน่อยโอ้เมื่อกี้ร้อนเกินไม่ไหวนะ ไปนั่งรอกันต่อไปครับ น่าจะดีวะ กินแล้วหรือเปล่าวะ
ยังไง มังสวะ เฮ้ย เอาดี อย่างนี้อุ้ยเฮ้ยมันเยอะกับปลาชัวร์ อุ้ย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 มีเชิงว่ะ ได้เชิง ให้มันกินให้มันกินเลยเว้ยเนี่ยใกล้ขนาดนี้
โอ้ยเกือบหลุดดูปากเนี่ยอีกนิดเดียวแม่งหลุดแล้ว
อันนี้ถือว่าตัวใหญ่นะ
อุ๊ย
ว้าย
ว่าแล้ว
ว้าย ไม่ เสียวเสียวมันหลุด จบ
ก็จะไม่ใช้มือจับได้ใช้มือจับจะได้
เรียบร้อย
เรามาดูผลงานนะฮะนี่ผลงานของเราวันนี้นะ โอ้ย หนึ่ง ตัว มัน5ตัวครับ ไป เรากลับไปบ้านครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ว่าจะเอาปลามาย่างนะเดี๋ยวก่อไฟก่อนเนาะ วันนี้ก็นี่แหละชิวๆนะครับเมนูยามเย็นของเราเนาะ นี่เลย นะฮะ โอเค ก่อไฟเสร็จระหว่างนี้ เดี๋ยวเราจะไปครัวปลาดีกว่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวเอาปลามาโรยเกลือนะครับ แล้วก็มาย่างกันเนาะไปลุยครับ เรียบร้อยครับ เอาปลาลงย่างแล้วนะ นี่ โอ้ยโคตรหอม ไง ปลาของเรานะครับ นี่ นี่ สุดยอดเลย เข้าไฟนิดนึงนี่ สุดยอดครับ ประมาณนี้แล้วกันครับผมนี่ปลาย่างของเรานะเฮ้ ก็ตรงกับคอนเซปต์นะครับ หาเช้ากินค่ำนะครับ <laughs> วันนี้ก็ดีแหละ มื้อเย็นของเรานะครับ แล้วก็เอาเครื่องดื่มนะครับ มาดื่มนิดนึงนะนี่แหละครับผม วันนี้โคตรเหนื่อยเลยแล้วก็โคตรร้อนเลยแต่ว่าก็ยังได้ปลานะก็โอเคนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับโอเค EP หน้าเราจะไปเที่ยวหรือไปใช้ชีวิตที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะโอเคครับสำหรับ EP นี้มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผม